Good morning everyone ค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูน้ำทุกๆคนในวันนี้นะคะ วันนี้กลับมาพบกันในกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ กับสื่อการสอนในวิชาภาษาอังกฤษของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ การเรียนของเราในวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของ Food and drink ค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็จัดทำโดยครูน้ำค่ะ สำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ เราก็จะยังอยู่ใน lesson ไฟว์นะคะ หรือในบทเรียนที่ ห้า ค่ะ ก็คือในเรื่องของ Food and drink ที่มีความหมายก็คืออาหารแล้วก็เครื่องดื่มนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะ ให้นักเรียนนะคะ Open your book at page sixty-twoค่ะ เปิดไปที่หน้า หกสิบสอง เลยนะคะ ในหน้าที่ หกสิบสอง เนี่ย เราจะมาเรียนกันในหัวข้อที่ แปด แล้วก็หัวข้อที่ เก้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันในหัวข้อที่ แปด ก่อนนะคะ เป็นการอ่านแล้วก็การตอบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูน้ำจะให้นักเรียนดูรูปภาพนะ ผู้หญิงคนนี้เขาใช้คำถามว่า How often do you have salad for lunch? ประโยคนี้นะคะเป็นการถามว่าคุณเนี่ยรับประทานสลัดเป็นมื้อกลางวันบ่อยเท่าไหร่นะคะคำว่า how often คำนี้แปลว่าบ่อยเท่าไหร่นะคะ เวลานักเรียนจะตอบคำถามแบบนี้นะคะ มีอยู่สี่คำนักเรียนสามารถตอบได้ บางคนบอกว่า every day คือกินทุกวันเลย หรือบางคนก็คือ usually เป็นปกตินะคะ หรือบางคนก็ sometimes ก็คือบางครั้ง หรือบางคนก็ never ก็คือไม่เคยเลยนะคะ ในนักเรียนลองตอบครูน้ำซิครูน้ำจะถามนะ How often do you have salad for lunch? อ่านักเรียนลองฝึกตอบด้วยตัวเองเลยนะคะ แล้วก็จำคำศัพท์ในการตอบด้วยค่ะ มาดูกันในหัวข้อที่ เก้า นะคะ หัวข้อที่ เก้า คือ make questions then ask and answers with a friend นะคะ ก็คือเขาให้ทำเกี่ยวกับคำถาม หลังจากนั้นนะให้นักเรียนถามตอบนะคะกับเพื่อนอ่าเมื่อกี้เป็นประโยคตัวอย่างที่ครูน้ำสอนไปในหัวข้อที่ แปด นะคะ แต่ในหัวข้อที่ เก้า อ่ะ มันนอกจากคำว่า for lunch แล้วนะคะ อาหารแต่ละมื้อของเราเนี่ย มันมีกี่มื้อ มีอยู่ สาม มื้อในชีวิตประจำวันของเรา มีมื้อไหนบ้างเอ่ย breakfast lunch dinner นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาทั้งสามคำนี้มาใช้ในการถามคำถามนะคะ โดยที่นักเรียนเห็นรูปภาพไหม อาหารเยอะแยะเลย แต่วันนี้ถ้าใครจะใช้ถามตอบเกี่ยวกับอาหารนอกเหนือจากบทเรียนก็ได้นะคะ สมมุติครูน้ำเนี่ยเป็นคนถามคำถาม นักเรียนจะต้องตอบคำถามครูน้ำนะคะ อย่างเช่นครูน้ำถามว่า How often do you have ice cream for dinner คุณเนี่ยชอบกินไอศครีมหรือรับประทานอ่ะไอศครีมเนี่ยเป็นมื้อเย็นบ่อยเท่าไหร่ บางคนบอกโอ้ยครูน้ำหนูชอบกินมากกลางคืนชอบกินไอติมก็อาจจะเป็น every day หรือ usually บางคนบอกก็ sometimes อ่ะ teacher น้ำคือบางครั้งนานๆจะกินหนูกลัวอ้วน หรือบางคนก็บอกครูน้ำหนูไม่ชอบกินไอติมตอนเย็นหนูชอบกินตอนกลางวันก็อาจจะเป็น never นักเรียนต้องดูมื้ออาหารด้วยนะว่าเป็นช่วงไหนนะคะอ่ะครูน้ำลองใช้อีกหนึ่งคำถามค่ะนักเรียน How often do you have pasta for breakfast? ไหนใครกินพาสต้าเป็นมื้อเช้าบ้าง ครูน้ำถามว่าคุณรับประทานพาสต้าน่ะมื้อเช้าอ่ะบ่อยเท่าไหร่อ่ะนักเรียนก็สามารถเอาคำถามนี้มาถามกับคุณครูน้ำหรือเพื่อนที่นักเรียนสนิทได้ หรือใช้คำถามนี้เกี่ยวกับบุคคลในครอบครัวก็ได้นะคะ อาหารเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสามมื้อให้นักเรียนลองแยกมื้อเอาก็คือ for breakfast for lunch for dinner แล้วก็อาหารเนี่ยมันเป็นอะไรก็ได้ที่นักเรียนอยากจะถามก็ได้นะคะครูน้ำก็ฝากคำถามในเรื่องของการใช้ how often ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกตอบคำถามที่เป็นประโยคที่ได้ใจความสมบูรณ์กันค่ะนักเรียน ครูน้ำก็จะยังใช้คำถามเดิมนะคะ คือ how often do you have bread for breakfast? ครูน้ำอยากรู้ว่าคุณเนี่ยรับประทานขนมปังอะสำหรับมื้อเช้าบ่อยเท่าไหร่อ่าอย่างเช่นคำตอบก็คือ I have bread for breakfast every day นะคะ ก็คือฉันเนี่ยรับประทานขนมปังเป็นมื้อเช้าทุกๆวันอ่ะ every day เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะอยู่ส่วนไหนของประโยคคะ อยู่ท้ายประโยคนั่นเองค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างประโยคคำถามคำถามที่สองนะคะ How often do you have salad for breakfast? I have salad for breakfast every day นั่นเองค่ะ คือการตอบแบบนี้เป็นประโยคที่ได้ใจความสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียน How often do you have nuts for lunch? เขาถามว่าคุณเนี่ยกินถั่วหรือรับประทานถั่วเป็นมื้อกลางวันบ่อยเท่าไหร่ค่ะ I have nuts for lunch every day นั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูเรื่องของ adverb of frequency นะคะ ในหนังสืออาจจะมีไม่เยอะนะคะ แต่ครูน้ำเนี่ยจะมาสอนแยกสอนความรู้เพิ่มเติมให้นักเรียนน่ะนะคะ ได้รู้ว่าเราสามารถใช้คำไหนได้บ้าง และคำพวกนี้เป็นการบอกความถี่เกี่ยวกับในชีวิตประจำวันในสิ่งที่นักเรียนทำนะคะ แล้วส่วนมากจะอยู่ตรงไหนของประโยคคะนักเรียน จะอยู่หลังประธานค่ะนักเรียนเมื่อกี้เป็น every day ถ้าเป็น every day นะคะ ก็จะอยู่ หลังประโยค แต่ถ้าเป็น adverb of frequency ที่ไม่ใช่ everyday นะคะ ก็จะอยู่หลังประธานนั่นเองค่ะอ่ะ มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วนักเรียนดูเปอร์เซ็นต์นะ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็คือเหมือนแสดงความถี่ว่าบ่อยแค่ไหน ก็จะมีคำว่า always นะคะ สม่ำเสมอ usually normally often sometimes occasionally seldom hardly ever never นะคะ มันก็จะไล่เรียงระดับความถี่ลงมา บ่อยแค่ไหน เป็นบางครั้งนะคะ บางครั้งหรือไม่เคยนะคะ หรือแบบไม่สม่ำเสมออย่างนี้ก็ได้ ตรงนี้ครูน้ำจะมาสอนย้ำอีกที แต่ให้นักเรียนเนี่ยลองรู้จัก adverb of frequency ไว้ก่อนนะคะ แล้วครูน้ำจะมาสอนเพิ่มเติมให้ค่ะ อ่ะ นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในหน้าที่ หกสิบสาม นะคะ Open your book at page sixty-three ค่ะ เปิดไปที่หน้า หกสิบสาม ค่ะ ในหน้า หกสิบสาม เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของ skill listening and speaking นะคะ ก็คือทักษะในเรื่องของการฟังแล้วก็การพูดนะคะ เขาถามว่า what do you usually have for lunch นะคะ คุณเนี่ยทำไมคะ รับประทานมื้อกลางวันอะไรเป็นแบบประจำสม่ำเสมอสำหรับมื้อกลางวันนะ โดยที่นักเรียนจะต้อง listen and match คือการจับคู่ในเรื่องของ Grace กับหลุย นักเรียนลองฝึกดูเลยค่ะ ดูแต่ละวันเลยว่า Grace เนี่ยรับประทานอะไรบ้าง และหลุยรับประทานอะไรบ้าง นักเรียนลองสังเกตในตารางได้เลยนะคะ นักเรียนคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังซีดีที่ สองจุดศูนย์แปด กันนะคะ นักเรียน อ่ะ เป็นการสนทนากันระหว่าง interviewer แล้วก็ Grace แล้วก็ หลุยส์นะคะ นักเรียน อ่ะ interviewer บอกว่า Hi Grace, do you have a healthy lunch? I think so. What do you have? Well, sometimes I have a sandwich and sometimes I have pasta or soup. I usually have salads. I love salads. Do you like fruits? Yes, I always have fruit for lunch, and I sometimes have nuts or yogurt. What do you usually drink? Water or juice? Is there anything you don't like? I never have pizza for lunch. Hi, Louis, do you have a healthy lunch? I think so. Do you have pizza for lunch? Yes, I do. I have pizza sometimes. How often do you have salad? Oh, I usually have salad for lunch.
What about fruits? I sometimes have fruits, but I always have yogurt. I love yogurt. Do you like nuts? No, I don't. I never have nuts for lunch. What do you drink? Water. Thank you. I think you have healthy lunch. Grace and Louis Good. อ่า นี่คือ ซี ดี ที่เขาพูดคุยกันนะคะ ว่าเขาเนี่ยได้พูดคุยเกี่ยวกับในเรื่องของอาหารสุขภาพในมื้อกลางวันเนาะเขาก็ถามเกรซก่อน แล้ว what do you have คุณมีอะไร ก็คือบางเวลาเนี่ยเกรซบอกว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็รับประทานแซนด์วิชนะ บางครั้งเขาก็รับประทานพาสต้าหรือซุปนะคะ แต่ที่เขากินแบบบ่อยๆ เป็นปกติก็จะเป็นสลัดเขาชอบสลัดนั่นเองค่ะนักเรียน แล้ว interviewer ก็ถามเกรซอีกว่า do you like fruit คุณชอบผลไม้ไหม เกรซก็บอกว่าใช่ ฉันชอบ ฉันกินผลไม้เป็นมื้อกลางวันนะอย่างสม่ำเสมอเลยนะคะ แล้วเขาก็รับประทานถั่วด้วยแล้วก็โยเกิร์ตด้วยนะคะ เป็นบางครั้ง ทีนี้เขาก็ยังถามเกรซอยู่ค่ะว่า what do you usually drink ก็คือคุณกินเครื่องดื่มหรือดื่มเครื่องดื่มอะไรนะคะ เป็นแบบ เป็นปกติเนาะ ก็คืออาจจะเป็น water แล้วก็ juice นะสิ่งที่เกรซได้ตอบไปนะคะ และเขาก็ยังถามว่า is there anything you don't like แล้วมีอะไรเหรอที่คุณไม่ชอบนะคะ เกรซก็บอกว่าพิซซ่า เขาบอกว่าเขาไม่เคยรับประทานพิซซ่าเป็นมื้ออาหารกลางวันเลยนะคะ ทีนี้ก็มาคุยกันเกี่ยวกับหลุยนะคะ เขาบอกว่าหลุย do you have a healthy lunch คุณมีอาหารที่เป็นมื้อกลางวันสำหรับอาหารสุขภาพไหม หลุยก็บอกว่า I think so ฉันคิดว่ามีนะ แล้วเขาก็เลยถามว่าคุณชอบพิซซ่าเป็นมื้อกลางวันไหม หลุยบอกใช่ ฉันชอบ ฉันชอบกินพิซซ่าเป็นบางครั้งนะ แต่ก็คืออาจจะไม่ได้กินบ่อย แต่ก็ถือว่ากินได้นะคะ แล้วเขาก็ถามว่า แล้วคุณนะกินพิซซ่าบ่อยแค่ไหน เขาบอกโอ้ I usually have salad for lunch คือเขากินเป็นปกติเป็นสม่ำเสมอเลยนะคะ interviewer ก็บอกว่า what about fruit แล้วผลไม้ล่ะหลุยก็บอกว่าก็รับประทานผลไม้เป็นบางครั้งเนาะ ส่วนมากเขาก็จะรับประทานโยเกิร์ตมากกว่า เขาชอบโยเกิร์ตนะคะ แล้ว interviewer ก็ถามว่าแล้วคุณชอบถั่วไหม หลุยก็บอกว่าไม่ชอบเลย ไม่เคยกินถั่วเป็นมื้อกลางวันเลย แล้วถามเกี่ยวกับเครื่องดื่มมาดื่มอะไรก็คือดื่มน้ำเปล่าปกตินะคะ interviewer ผู้สัมภาษณ์ก็เลยบอกว่าขอบคุณนะ แล้วก็ฉันคิดว่ามันจะเป็นอ่าไงอะเกี่ยวกับอาหารมื้อสุขภาพของคุณนะคะ เกรซและก็หลุยนั่นเองค่ะ นักเรียนลองฟังในสิ่งที่ครูน้ำอ่าน แล้วก็ฟังในสิ่งที่ครูน้ำแปลนะคะ แล้วอย่าลืมไปตอบคำถามนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในหัวข้อที่ สาม กันเลยนะคะ หัวข้อที่ สาม เป็น listen again and answer the questions ค่ะนักเรียนค่ะ ทีนี้เดี๋ยวนักเรียนได้ฟังซีดีแล้วนะคะ นักเรียนเนี่ยจะต้องลองตอบคำถามด้วยตัวเองนะคะ อันนี้ครูน้ำจะมาเฉลยในคลิปถัดไปนะคะ ให้นักเรียนลองศึกษาด้วยตัวเองก่อนนะคะ อย่างข้อที่ หนึ่ง ถามว่า how often does Grace have salad for lunch โอ้ยคำถามแบบนี้ครูน้ำสอนไปแล้วตอบได้ง่ายมากค่ะ ลองเขียนปากกาลงไปในหนังสือเลยก็ได้นะคะ และคำถามที่สองค่ะคือ does Grace sometimes have pizza อ่าลองฝึกแปลด้วยตัวเองค่ะ คำถามที่สามค่ะ how often does Louis have nuts และคำถามสุดท้ายคำถามที่สี่ค่ะ Does Louis like yogurt อ่าลองฝึกตอบด้วยตัวเองแล้วค่อยมาดูเฉลยในคลิปถัดไปนะคะสำหรับแบบฝึกหัดการบ้านในวันนี้นะคะ ขอให้นักเรียนนะ look at activity at page forty-nine ค่ะ ไปดูที่หน้า สี่สิบเก้า นะคะ กิจกรรมของเรานะคะ ทีนี้นักเรียนในหน้า สี่สิบเก้า นะคะ เป็นการเติมคำศัพท์ในสิ่งที่ครูน้ำสอนในวันนี้ในเรื่องของ how often นะคะ นักเรียนก็เติมคำศัพท์ลงไปเลยนะคะ วันนี้ครูน้ำให้การบ้านหนึ่งหน้านะคะ ยังไงก็ขอฝากงานตรงนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูน้ำก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ See you goodbye.